สวัสดีครับกับสวัสดีพี่สมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ power amp นะครับผมมือสองที่เข้ามาเมื่อวันผมได้รีวิวไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ ได้รีวิวเป็นบางส่วนนะครับด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมโดยรวมนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับด้านบนก็ประมาณนี้นะครับสวยๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจ วาเทค สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับตัวนี้เป็น รุ่น บอสเทค นะครับผม รุ่น บอสเทค สภาพก็ประมาณนี้นะครับมีรอยนิดหน่อยนะครับตัวนี้ มีรอยอยู่ที่ตรงหูนะครับแล้วก็ตัวติดแหลกนะครับปีกด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็สวยงามนะครับ ด้านบนสวยๆเลยครับอยู่ในแหลกตลอดเวลานะครับสำหรับท่านไหนที่ สนใจวาเทคเอาไว้ขับเสียงเบสนะครับขับเสียงเบสที่แนนละสองก็ได้นะครับสิบแปดนิ้วนะครับสำหรับตัวนี้ขับเสียงกลางก็สุดยอดนะครับสำหรับเป็นตัวบอสเทคนะครับหน้าบอสเทคนะครับตัวนี้ ไฟออกทุกจุดนะครับใช้งานปกตินะครับ volume ครับผมเป็นตัวหนึ่งฟิวนะครับดูด้านข้างนะครับผม ด้านข้างก็สวยงามนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับสำหรับด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับก็จะมีรอยบ้างนะครับตัวนี้มีตำหนิ นิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับผมตัวนี้ สำหรับท่านนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปช่วง เช้าๆนะครับของวันที่สองนะครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp Switching นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับก็จะมี เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น เอ่อ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับจนถึง สามหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับรุ่นเบเกอร์นะครับรุ่นเบเกอร์ก็จะมีอยู่ สองตัวนะครับสำหรับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง นะครับมีสองตัวนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สองตัวนะครับแล้วเป็น เก้าศูนย์สี่ นะครับด้านล่างนะครับผมสีแท่นนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับพี่สมาชิกนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับผม ในส่วนของทาร์ปก็ แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับผมฝากพี่สมาชิกไว้ด้วยกันนะครับสำหรับร้าน พิเนตรออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ mix นะครับ mix โปรยูโรเทคนะครับสำหรับตัวนี้เป็น mix อนาล็อกสิบหกช่องนะครับเป็นรุ่น เอ็ม จี หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้มาพร้อมกล่องครับตัวนี้จัดไปราคาอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาทรวมจัดส่งให้นะครับสำหรับตัวนี้ หกพัน บาทรวมจัดส่งให้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจ mix อนาล็อกสิบหกช่องนะครับโปรยูโรเทคพร้อมเอฟเฟกต์นะครับผมใหม่ๆนะครับตัวนี้พาพร้อมกล่องนะครับส, สภาพ ใช้งานปกตินะครับตัวนี้ไม่มีข้อแคกนะครับปกติทุกทุกช่องนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจยังมองหาอยู่นะครับก็ แวะเข้ามาชมได้มีกรุ๊ปให้ถึงสองกรุ๊ปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ กรุ๊ปมีออกถึงสี่ออกเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว mix ตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับถือว่าโทรสอบถามได้นะครับผม ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ mix ตัวนี้นะครับผม หกพัน บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ power mix นะครับ power mix เป็น สะดวกนะครับสำหรับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับสำหรับ power mix ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้นะครับผมตู้ sub bass ตู้เสียงกลางนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับมีจำหน่ายนะครับสำหรับตู้ปากฮอนโหลดนะครับของช่างเกมนะครับตัวนี้ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมยังอยู่นะครับลูกค้ายังไม่ confirm มาครับว่าจะเอาไม่เอานะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็แวะ เข้ามาชมหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับจัดส่ง ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมจัดส่งทั่วประเทศนะครับแต่ราคา สองพันห้าร้อย ยังไม่รวมจัดส่งนะครับตัวนี้แต่เราสามารถจัดส่งทางขนส่งเอกชนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ sub bass นะครับสิบแปดนิ้วนะครับของแบรนด์ร้านนะครับแล้วก็จะเป็นของ ดับเบิลยู เอส เอส นะครับตัวนี้ยังอยู่นะครับใบละ เจ็ดพัน ห้าร้อย บาทนะครับใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะมีพร้อมดอก ซาวเทคนะครับด้านในนะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับท่านไหนที่สนใจหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงของ ดับเบิลยู เอส เอส นะครับทางจังหวัดอุดรนะครับก็ถือว่าเป็นช่างมาตรฐานนะครับตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานมีฟิลเตอร์ขอบเหล็กเต็มใบนะครับผมหูจับจะเป็น หูจับเหล็กนะครับมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ท่านไหนที่สนใจตู้ sub bass ของ ดับเบิลยู เอส เอส นะครับใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้เปล่านะครับของ เอ็ม พี Power นะครับทางขอนแก่นนะครับช่างจอมนะครับท่านที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเทอร์โบนะครับเทอร์โบช่างน็อตเข้ามาเมื่อวานประมาณยี่สิบใบนะครับผมมาแล้วนะครับสำหรับเทอร์โบมือหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหาตู้ sub bass เทอร์โบนะครับใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับมีเทอร์โบแล้วก็ บี วี นะครับ บี วี ก็มีนะครับสำหรับตู้มือหนึ่งนะครับ โซนนี้จะเป็นของใหม่นะครับที่เข้ามาเมื่อวานนะครับประมาณยี่สิบกว่าใบนะครับตะแกรงฉีกสวยงามนะครับท่านที่ยังมองหาตู้ช่างน็อตมหาสารคามนะครับ โลโก้สีเขียวๆนะครับตัวนี้ สวยงามมากนะครับเข้ามาเมื่อวานนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝาก อี พี นี้ด้วยนะครับนะครับสำหรับ อี พี สั้นๆนะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะหยิบยกมารีวิวมานำเสนอให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้มือสองนะครับมือสอง วาเทค ดับเบิลยู ที วี หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตู้ยามาฮ่านะครับตู้หน้าเปิดนะครับใบละ อ่า เก้าพัน บาทนะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ ดับเบิลยู ที วี อาวาเทคนะครับมีอยู่สี่ใบนะครับใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ W เอ่อแล้วก็เป็นตู้ อ่าออเดอร์เก้านะครับใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสนใจตัวไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ rack นะครับผม rack ก็จะมีตัว rack ตัวนี้น่าจะ แปด ยู นะครับ น่าจะ แปด ยู นะครับตัวนี้ rack ใส่เครื่องปรุงนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับเป็น rack อลูมิเนียมนะครับของ Compact นะครับแล้วก็จะเป็น rack ไม้นะครับตัวนี้ rack ไม้ สองถึงสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับท่านที่ยังมองหา rack ไม้ใส่ power amp ของท่านนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับก็จะเป็น rack อลูมิเนียมนะครับของ Compact สวยๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับตัวเล็กนะครับตัวนี้ สอง ยู นะครับผมลึกสิบเก้านะครับตัวนี้นะครับผม ท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับว่าเป็น step down นะครับห้าสิบแอมป์นะครับตัวนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวห้าสิบแอมป์นะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ช่วงเช้าๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบการ รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ